รู้ไหมครับผมว่า PCX เนี่ยต่อไปราคามันจะไม่อยู่ที่หลักหมื่นแล้วมันจะอยู่ที่หลักแสนนะครับผม กราบสวัสดีกราศีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมเพื่อนครับอ่ะ วันนี้ครับผมเรามีเรื่องหนึ่งนะครับผมจะมาอัปเดตนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ รถยอดนิยมของ Honda ตอนนี้เลยนั่นก็คือ PCX นะครับผมเพื่อนๆโอเคครับ topic นี้ก็คือใครที่เคยซื้อ PCX ในราคาไม่ถึงแสนนะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผม PCX อาจ พุ่งไปถึงราคาหลักแสนนะครับผมนั่นก็คือเป็นรถที่ราคาไม่ลงนะครับผมแต่ราคาจะขึ้นนะครับผมอ่ะหลายพื้นที่ครับผมจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่า PCX เนี่ยขาดตลาดมากนะครับผมไม่งั้นก็คือต้องจองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน จริงๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเฮ้ยรถตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่เป็นรถที่คนนิยมกันเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว ABS ตัว Standard หรือว่าตัว Limited นะครับผมตัวตัวสีดำน้ำเงินนะโอเคตัว ตัวนี้เนี่ยตัว Standard คราวนี้เนี่ยเมื่อเอ่อปีที่ผ่านมาหรือว่าเข้าปีนี้เนี่ยกฎหมายนะครับผมได้ออกมาใหม่หนึ่งตัวนั่นก็คือให้รถที่มี เอ่อ ซี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ขึ้นไปนะครับผม มี ABS นั่นเท่ากับว่านะครับผมต่อไปเนี่ย PCX ทุกคันจะไม่มีตัว Standard นั่นก็คือมันจะมีตัว ABS ก็คือทั้งหน้า แล้วก็ข้างหลัง เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้เนี่ยด้วยตัวนี้เนี่ยครับผมเป็นตัว Standard มันก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่มี Disc Brake หรือว่า ABS ข้างหลังนะครับผมซึ่งกฎหมายบอกว่า ถ้าสมมุติรถที่มี ซี ซี เกินไปนะครับผมนั่นเท่ากับว่าความเร็วแล้วก็ความแรงเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผมเพื่อความปลอดภัยให้กับรถที่มี ซี ซี สูงฉะนั้นรถทุกคันที่มี ซี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ขึ้นไปหลังจากนี้นะครับผมจะมี ABS ติดทุกตัว ผลที่ตามมานะครับผมนั่นก็จะทำให้เอ่อ PCX ตัว Standard เนี่ยไม่มีแล้วต่อไปนะครับผมแต่จะมีเป็นตัว ABS นะครับผมตัว ABS นั้นก็อาจจะมาเป็นตัว Standard ในอนาคตนั่นก็คือเป็นตัวธรรมดาเลยที่ถ้า หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี นั่นก็คือต้องมีดิสเบรกทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังนะครับผม ทำให้ราคาของรถเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้กันครับผมว่า ตัวนี้เนี่ย เอ่อ PCX นะครับผมมันจะมีอยู่ สาม ไซส์ นั่นก็คือ ไซส์ standard นะครับผมอยู่ที่ราคาประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมแล้วก็ตัว ABS ก็อยู่ที่ประมาณราคา เอ่อ หนึ่งแสนสองพัน นะครับผมแล้วก็ตัว Limited ก็จะบวกไปอีก สองพัน หรือว่า ห้าพัน นะครับผมเพื่อนๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว PCX นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าตอนแรกที่เขาบอกว่าไม่ผลิตสีดำ มีแค่สองสีเหลือแค่เทาแลมโบแล้วก็สีแดงเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนกับมันตีกรอบผู้บริโภคจนเกินไปและผมก็คิดว่ามันไม่น่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่ารถสีดำเนี่ยครับผมมันเป็น standard ของรถหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์เลยที่จะต้องมีสีดำเป็น main หลักอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวพิเศษไม่ว่าจะเป็นตัว standard นะครับผมคุณคิดดูสิครับผมว่าถ้าสมมุติว่าสีดำเนี่ยมันผลิต แต่ตัว standard แล้วก็ไม่ผลิตตัว ABS อย่างเงี้ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยคนยังรู้สึก ตะขิดตะขวงใจอยู่เลยอะครับผมเพื่อนๆครับผมจริงไหมนะครับผมโชคดีที่กูได้สีดำ ABS ตัวนี้มาส่วนใครนะครับผมที่บอกว่าเฮ้ยไปซื้อมาแล้วนะครับผมได้ตัว standard มาอยากให้รู้เอาไว้เลยว่านั่นคือรถค้างปีนะครับผมนั่นก็คือรถที่ผลิตมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย แน่นอนว่าเขาจะไม่ผลิตสีดำมาเอ้ยไม่ใช่เขาจะไม่ผลิตตัว standard มาแล้วนะครับผมแต่ใครที่ไม่อยากซื้อ PCX ในราคาหลักแสนนะครับผมรีบไปหา บริษัทรีบไปหานะครับผมร้านขายรถ ที่ตอนนี้นะครับผมมีรถค้างสต็อกอยู่นะครับผมไม่แปลกครับผมที่เราจะซื้อรถค้างสต็อกนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่เราอยากได้อย่างเช่นของผมเนี่ยคือถามว่าเฮ้ยผมอยากได้ดิสเบรกหรือเปล่าตอนนั้นตัว ABS ผมอยากได้นะ แต่ว่า ตัว ABS มันไม่มีสีดำนะครับผมผมก็เลยซื้อตัว Standard นะครับผมอ่ะนี่ก็เรียกว่ามาอัปเดตข่าวกันในปีนี้นะครับผมสำหรับตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ยังเป็นโฉมตั้งแต่ปีรู้สึกว่าน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับผมอันนี้ก็เป็น สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็โฉมยังเป็นโฉมนี้อยู่นะครับผมส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ไปทำอะไรเยอะนะครับผมอ่ะก็ดูประมาณนี้นะครับ ที่เราได้ไปซื้อมานี่ ก็มีเปลี่ยนเบาะไปนะครับผมแล้วก็เอ่อเปลี่ยนแฮนด์นะครับนี่แฮนด์ก็เป็นแฮนด์เอ่อเขาเรียกว่าแฮนด์ทรงกลางนะครับผมแต่ไม่ใช่เป็นแฮนด์มงกุฎนะแล้วก็ เอ่อมีอะไรอีกอะ ก็ไม่มี ส่วนใหญ่ผมไม่เยอะอ๋อโหลดนิ้วไปนะครับผมนิ้วครึ่งสปริงของ วาย เอส นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าพอไปเปลี่ยนเบาะทรงมันเปลี่ยนเลยก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยสำหรับคนที่จะซื้อ PCX นะครับผมหรือว่าข่าว PCX นะครับผมในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมกด subscribe กดถูกใจแล้วก็สั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจจ๊อดจัดแน่นะครับผมตอนนี้เราทำเพจขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอางานแล้วก็ข่าวเกี่ยวกับมอไซค์ทั้งหมดนะครับผมไปอัปเดตเอาไว้แล้วในนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ